นิทานเรื่องฉันชอบกินข้าว เรื่องโดย น้านกฮูก ภาพโดย รติมัยหงส์วิสุทธิกุล เล่าโดย รชาภาอุมารังสี ฉันชอบกินข้าว ข้าวของไทยเราเอาไปทำอะไรก็อร่อยมากเลยนะจ๊ะ ฉันชอบกินข้าวที่เป็นเส้นยาวๆ อย่างเช่นขนมจีน ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก และเส้นหมี่ ฉันชอบกินข้าวหลาม หูอร่อยจัง ฉันชอบกินข้าวเม่า ข้าวเม่าคลุก อร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวตัง ข้าวตังอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวเกรียบว่าว ข้าวเกรียบว่าวอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวต้มน้ำวุ้น ข้าวต้มน้ำวุ้นอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวจี่ ข้าวจี่อร่อยจังเลย และพวกเราก็ชอบเล่นรีรีข้าวสารอีกด้วย <laughs> รีรีข้าวสารสองขั้นนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน ทานคนข้างหลังไว้ เย้